ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ ล็อกตู้เย็นเก่า ตู้เย็นนี่มันใช้มานานหลายปีครับเนี่ยยางตัวนี้ มันแข็งมันเสียหมดแล้ว มันไม่ดูด ถ้าจะเปลี่ยนก็หลายร้อยบาท บวกกับตู้เย็นที่มันเก่าไปแล้วก็รอวันเปลี่ยนตู้เย็นใหม่ ครับ เมื่อก่อนผมใช้ซื้อตัวนี้มาเป็นพลาสติกล็อกไม่กี่วันก็แตกนะเขี้ยวมันแตก หักไปแล้วเสียเดี๋ยวถอดทิ้ง ผมก็เลยไปซื้อตัวนี้ในราคาไม่กี่บาทครับ ไม่กี่สิบบาทนะนี่ เป็นขอล็อกประตูห้องน้ำ นี่ขอสับ เวลา ปิดไปมันก็แน่นสนิทครับเนี่ยยางเดี๋ยวตัวตัวนี้ถอดทิ้ง ยางตัวนี้ก็แน่นแน่นสนิท รอวันซื้อตู้เย็นใหม่ ใช้ไปก่อน แบบนี้ช่วงเวลาแบบนี้อะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัดครับนี่เปิด ก็โอเค ปิดเข้าไป เสร็จเรียบร้อยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ